ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สายไหลครับ พาพี่น้องมายามปลาไหลครับผม ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับเด้อ ฟ้าวครับผม ยุ่งยากนำมันเก็บเขาอยู่ ตากเขาไว้หนองพุ้นแล้วครับ กะยามมาแล้วสามหลังครับ บ่ถืก มื้อนี้ใส่ 18 หลังครับผม เต็มรถพ่วงเฮาอันยัดพอดี อันนี้ใส่มาแล้วทางเข้าบ้านหมดแล้วครับ บ่มีปลาไหลครับผม แต่ว่าหม่องต่อไปนี่ก็ถือว่าเด็ดครับ ใส่น้ำสาเนาะพี่น้อง สากับเพิ่นบ่หวงนะครับ หม่องใดเพิ่นหวงเฮาก็บ่ใส่ ฮู้จักอยู่เนาะ คนบ้านเดียวกัน แต่ว่าก็มาไกลเติบครับผม มื้อนี้ก็จะมาลองเหยื่อบักหอยเน่าครับผม เที่ยวก่อนเฮาใส่ไอ้กะปิเนาะพี่น้อง กะปิกับบักหอยสดๆ เที่ยวนี้เป็นบักหอยเน่าครับผม เป็นหยังก็ต้องให้มันเน่าวะติ เอามาขังไว้มันตายเบิดครับผม ก็เลยว่าจะไปเทถิ่มก็เสียดาย ก็เลยมาลองเบิ่งครับผม ไปครับ ลุ้นกันเบิ่ง จะ 6 โมงแล้วเด้พี่น้องนี่ มื้อนี้ก็วันพุธที่ 24 ครับผม เดือนพฤศจิกา ธันวาคม ปู้นแล้ว <laughs> พฤศจิกา 65 ครับผม เออ 64 โอ้ย เอา นี่ละหลังหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ้นครับผม สระน้อยๆ ในตำนานนี่ล่ะ มันจะเป็นไดบักหอยเน่าเฮา เดี๋ยวก็เหลืออยู่ 15 หลังครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ ย่างจะบากัน กบก็บ่มีพี่น้อง หม่องใส่นี่ โอ้ แบบใส่ดีครับ เนี่ย เนี่ย หม่องยังเสีย แต่มีกบเขาเลยครับ เดี๋ยวใส่แล้วมีแต่งู เตรียมอัดยัดใส่หลังใดก็ได้ หลังแรกแหกหมานครับผม เอียงหลังงางเดี๋ยวปลาไหลใหญ่ติ มิดจัด โอ้ ไป เบิ่งฝั่งนั้นครับผม ไป เบิ่งหลังนี้ครับ ใส่ละ เอาคือล่มวะ คนยามคือยังไง ขวมปองงอง ไม่ยังล่ะ อู้ ปลาไหลใหญ่เขาบ่ได้อะ โอ้ย เสียดบ่กองดองบ่เลยพี่น้อง ล่มไหม ตั้งบ่แน่นซั่นแล้ววานนี่ ขอรอบ่ สองตัวครับผม เรียบร้อยเบิดเลย มันล่ม เอา หมานมาแล้วพี่น้อง หมานมาแล้ว ไป ย้ายหม่องกันครับผม เบิดแล้วหม่องนี้ ไปหลังที่ 6 ครับ ว่าจังใด คือบ่ มิดจัด บ่ถืกครับ หลังที่ 7 ครับผม หอยเน่าฟูงลองแลงอยู่ โอ้ย สานี่บ่มีครับ ไป ย้ายหม่องครับผม บ่หมาน สานี่ หลังที่ 8 ครับ ตัวปลาค่อครับ เห็นบ่ ตอนนี้ก้อยเห็นละ ตัวปลาก็ได้ ตอนนี้คือล่มลงมา อู้ อู้ ดิ้นแฮงพี่น้อง นี่ ว่าแล้วตัว ดิ้นแฮงอยู่ แล้วก็ตัวงามครับ นั่นพี่น้อง ตัวที่ 3 เข้ามาแล้วครับผม ฝั่งนี้อีกตัวหลังหนึ่งครับ หลังที่ 9 เงียบแท้ เงียบกัน เอา หลังนี้ก็เงียบครับ มีหมาน มีบ่หมานครับ หากินก็ได้ โอ้ย ตัวปลาไหลอ้วนดีเด้อพี่น้องยามนี่ ไป ต่อไปครับผม ก็อีกเก้าหลังหรือ 10 หลังเนาะ เริ่มแจ้งแล้วครับผม เอา สาต่อไปครับผมนี่ สาน้อยป่าทูบนี่ครับ เป็นสองสาติดกันครับผม สาแบบนี้เขาอยู่บ่ใส่นั่น เออ นั่นเพิ่นปล่อยปลาเลี้ยงปูครับผม สวัสดีเป็นทางการครับผม ตอนเช้าๆ 6 โมงกว่าครับ แต่มันแจ้งยากคักยากเนี่ย ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม เก้าหลังแล้ว อยู่นี่อีกสองหลังครับ กะคิวตุ้มเฮากะถึงเดือนกรกฎาแล้วเด้อครับ ปี 65 ครับ ผู้ใดรอได้ก็สั่งไว้ได้ครับผม เฮ็ดให้อยู่ซุมื้อละ ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม ปึ๊บ นี่หลังหนึ่งครับ ใส่เลย ฮะ กี่ตัว โอ้ มืด เงียบกิ๊บ บ่มีครับผมมึง อ่ะ ทางนี้เบิ่งครับ หมุนป่าหมุนดงเพิ่นไปหางูละ งาดันพี่น้อง มีบ่นี่ คือตัวอยู่ของเลย โอ้ ตัวกันดอก งาดันพอนะมา ไป ทางปุ่นก็อีเด็ดกว่านี้อยู่พี่น้อง อันนี้ใส่หม่องเก่าได้ครับนี่ พอตีละครั้งแล้วครับ เนี่ย เป็นแต่ใส่กบเดียวพี่น้อง แต่ว่ากบบ่มีครับ หลังนี้ว่าจังใด อู้ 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 บักหอยเน่า บ่ธรรมดาครับผม นี่ เมื่อกี้เพื่อนละ จังบ่บาดนี่ หอยเน่าทำงานครับผม เทถิ่มก่อน เหม็นครับผม เอา มาแล้วครับผม หมานมาแล้ว นี่ก่อน อีกหลังหนึ่งครับผม งัวไว้นาครับ แต่นี่เพิ่นก็บอกใส่แล้วครับนี่ ก็นอนนานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นขี่รถหนีแล้วมั้งหั่น เอา ว่าเนาะ ใส่ฟังพุ่นครับ นี่หลังหนึ่งพี่น้อง ไปหมูไปจ่า ปลูกอย่างดีเลย พวกคาก เงียบ อันนี้เงียบครับผม บ่มี ย่านไก่บ่ ไป ย้ายหม่องครับ อีกสาหนึ่งพุ้นข้างๆ กันครับผม สานี่สองหลังครับ ผมว่าบักหอยตายนี่ บักหอยเน่านี่สู้สดๆ บ่ได้ดอก คิดว่ามื้อนี้บ่ค่อยหมานครับ จักว่าเป็นจั่งใด ปกติมันต้องถืกคักกว่านี้เด้ นั่น ว่าแล้วตัว บ่หมานครับผม สู้บักหอยสดบ่ได้ ไปพี่น้อง เหลืออีกสี่หลังสุดท้ายครับ เขาใส่ไปปากสระ นี่ผ่านนะ โอ้ ปลาซิวตัวเดียวพี่น้อง เอ้า บ่ได้ผลบ่ บักหอยเน่านี่ จั่งใดก็ใส่สดๆ เด้อครับเด้อ ถ้ามีสด อย่าไปเฮ็ดมันเน่าหลาย ผมว่าบ่เข้าท่าดอก ไปอีกสามหลังสุดท้ายครับผม พุ้นละ อยู่นาลุงพุ้นละ จุ่มไว้เลย หม่องใส่สุดท้ายเมื่อวานครับ ใส่ค่ำๆ มืดๆ แล้วพี่น้อง ไปครับผม สามหลังสุดท้าย อันนี้ก็นาลุงเนาะครับ ตื่นไปบุ ลุงสม ไป ตื่นสวยแท้ ไปครับผม ยามมาเลย สานี่สองหลังแล้วก็สาขุดใหม่ทั้งพุ่นอีกหลังหนึ่งครับผม เนี่ย คุงยุง มิดซีรี โอ้ย สายบ่มีปลาไหลดอก บ่ถืก บ่ถืกวะ ไปลุ้นอีกสองหลังครับ เบื้องหลังอยู่ปากสาครับผม เอ้า ใครอยู่ สองหลอดอยู่พี่น้อง บ่เป็นหลอดละ ตัวใหญ่เติบกี่นะพี่น้อง นะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นอยู่ปากสระใหม่อยู่ครับ มาเบิ่งอยู่ปากสานี่ครับ สานี่ขุดได้ปีเดียวครับพี่น้อง มีปลาไหลอยู่บ่ พุ้น ใส่ผ้าตรงลัดทางอย่างดี ข้ามมาได้บ่เนาะปลาไหล ลุ้นกันเบิ่ง สาขุดใหม่ๆ มันยังมีปลาไหลบ่ ดูว่าพี่น้อง คือบ่เต้นวะ หนักหยังบุ โอ้ ปลาไหลบ่อยู่ครับผม สาใหม่ ใส่ผ้าตรงลัดทางไว้เนาะ ไป บ่หมานครับผม ไปรถครับผม เอาครับพี่น้อง กะสองตัวนั่นก็ให้ลุงมาแล้วครับ พุ้น เอาไปเสี่ยงไว้ทางหน้าพุ้นละ ทางในพุ้น คลิปนี้ก็ถือว่าบ่หมานครับผม พุ้น ใส่บักหลายหนึ่ง ถืกอยู่สี่หลังครับ บักหอยเน่านี่ถือว่าบ่ผ่านครับผม ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่งครับผม ความงามครับ แต่อันนี้ตัวใหญ่เด้ เจ็ดบักกองดอง ทั้งสองครับผม เบิดไปเฮ้อ นี่สำนีหรอวะ มื้อนี้ก็บ่ถืกหรอก ไปพี่น้อง เปล่าไปเอาเขาขึ้นเล้าครับมื้อนี้ วานฝนริน โอ้ย แล่นจกตากันอยู่ ฝนพิบา
มันบ่แห้งดอก ตัวมันจังได๋ดอก
เดือนพฤศจิกา เอา หมดละ ลุงเฮา เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม บักหอยเน่านี่ อย่าเลยครับ แนะนำ อย่าหาทำ นี่เป็ดอะไรจะกินพุ้น ลอยสวดๆ อยู่พุ้นน่ะ เอา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่หมานปานใดครับ เว้าหลายบ่ได้ เอา คิวตุ้มก็เฮ็ดให้อยู่ซุมื้อเด้อครับ เฮ็ดแหน่ ไปหาใส่แหน่ไปซั่นละ คนมันมักเนาะ อ่ะ คลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม